มังกรอยู่ที่ มังมังกรก็มีอยู่ วันนี้บอกว่างานอยู่สวรรค์ที่ยุบไปซะก่อนไปตัวนี้ก่อน
ไปดูเงินก่อน
เออพวกมันว่างเด้
เออ
มันว่าง
เอาลูกสวรรค์ยังบ่ได้เฮ็ดง่ายเนาะ
คนมีแผนพี่น้อง
กดผู้รวยเป็นผู้อ่ะ
มองกับช่วยมือเหรอ
ส่วนมือ
ผมเมื่อบ่ได้บัดนี้บ่จากเมื่อกำลังม่วน
อืม
มาลุงน้อยกูน้ำ
แต่ผู้รวยมันเป็นลูกอ้อยบาทนี่
เอ้ย
ตัดนะ
บ่ได้
เพิ่นเมาแต่นอนเนาะเพิ่นเมาเฮ้ย อันนี้บ่เมาหรือไม่เต้าเอาเต้าเอาที่เจ้า
สิปูแท่นี้ว่าเอพีไอมาเนี่ย อืม สิปูกระเบื้องนะพี่น้องเลย
เด้ที่พูดตัวนี้ต้นตะค้างเก็บที่หลังปูตัวนี้ก่อน
โดยโดย
เก็บบัดเดียว
โดยโดย
ปูเลยสัญญาทีเดียวนะนะ
อืม นี่แหละของไก่พี่น้อง
ไก่ มันเอาคนว่าเขาจะว่าของไก่ว่าเขาจะว่า
คนละไก่
ไก่ว่า
คนละไก่ ของคนแล้ว
อายุผูก ผูกมันค่อยกันนี่เก๋ใคร
แก้วอันของเจ้านะบ่คือของของพี่อ้ายบ่คือคือคนกินกาแฟ
เอออันนี้กินน้ำร้อนผมกินกาแฟ
อันนี้มันคอกาแฟอันนั้นก็ข้อน้ำห้อง
เออ ป้า
กาแฟพี่น้องกาแฟกินอิ่มพี่น้องบ่ได้กินโน่นกินอิ่ม
กินอิ่มเลยจ้าเนี่ย
น้ำจองหนึ่งพอดีกาแฟจองหนึ่ง
เออ
มันจะกุ้มเฮิงพี่น้อง
นี่เขาเรียวนี่
นี่พี่น้อง
ขอบคุณคำสั่งพี่น้ำ
กินบ่ได้ข่าวร้ายพี่น้องข่าวเรือเหล้า
เขา เขาก็ยังเหลือเหล่าพี่น้อง
ข่าวเรือเหล้า
ยังยังหกอยู่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยอะไรสาขาบอสุภาพบ่ยังกะ
โอ้ย ไปหากินเงินแล้วเรา
เพราะว่า เขาอันนี้เขาบ่ได้เอาขึ้นเหล้าเนาะจะไปขาย
ว่านี่ครับเราไปได้ไปกินเงินเรา
แต่ราคามันยังถูกพี่น้องรอให้ราคามันขึ้นก่อน
กิโลจะพันสามบอก นี่ไหนไหน
เดี๋ยวนะ
สามไปยังเขาขายอยู่
ต้องแก่ไปเอง
แกไหมพวก
เออ
สามพันน่ะ
แก่ไปวงซีหุ่นสามพันนะสามพันกีบ
เปิดบ้าง
คันเขามาซื้อเองนะเจ็ดบาทนะเจ็ดบาทครึ่ง
อืม
เจ็ดบาทห้าสิบ
ต้นหนึ่งกับเจ็ดพันกว่าเนาะ น่าจะได้เจ็ดต้นละหมื่นกันยังขายกว่าสิบบาทต้นละหมื่นเนาะ
อืม
เก้าบาทสามสิบบาท
อืมก็จะฉาบข้างนอกนะพี่น้องเลยนะ
แล้วว่าส่วนนะมาให้แน่ข้าวหนึ่งเลย ยืมสก้อนจะคุยกันไปยืมก่อนข้าวหนึ่ง
สิเริ่มนะพี่น้องมานี่เริ่มต่อหอนของน้ำเพื่อบัดนี้
เอาเข้าไปไม่ได้หรอ
ข้างนอกคุณฉาบพี่น้อง
เอ๊ะนายเกิดยังแดดอยู่ดิแดดตอนเช้าดีกว่าแดดตอนแรกนะจ๊ะ
ฉาบหรือโบกล่ะ
โอ้ย
แดดตอนแรกโหลดเผาใหม่เขาจนว่า
<laughs>
ยังว่าจังว่ามาชวนเอาทั้งนี้น่ะแดดให้แดดพร้อมกันไงวะ
เออ
แดดสองคนบ่ได้เว้ยให้ลุงแดดนำลุงสิว่ากี่หัวหน้าสิว่ากี่แบกกระสร้างเถาะ
<laughs> มันน่าสร้างพอ
เออหัวหน้าสร้างสิว่าจังได๋กระสร้าง
กรรมกรมีหน้าที่เห็ดเห็ดไปบ่
เออแดดกระแดดน้ำกัน
<laughs>
ฮ้อนฮ้อนน้ำกันโลด
ข่อยกระแดดน้ำเจ้ากันเนี่ย
อันทั้งนี้น่ะแดดยามเช้ายามแลงมันห่ม
เออ
ทั้งหน้าห่มยามเช้ายามแลงมันแดด
แม่นละ
เมื่อวานนี่เห็ดปุ๊บแดดอะนะ
บ่
แดดไหลหัวโอ้ย
ห่วย จนผมมีเวลาพักผ่อนเมื่อวาน
ถ้ากินข้าวแล้วก็นำมาเลยเนาะบ่เฮ็ดบ่ได้
เออ
มัน
ตกตกไปมาแล้วมันฮ้อนเด้
แปลว่ามันคุมไปในโต้เลยมันก็บ่รอด
มีตัวคุมไปเลยบ่
โอ้ยบ่เฮ็ดก็บ่ได้
ยาเพียงข้อสองเด้อไอ้ข้อสองโผเสาได้อะไรสิฮะอะไรสิแล้วคุณสาบ
พอดีพอดี
พอดีนี่มาแต่งหน้าพอดีรถ
ห่วยฮ้อนก็ฮ้อนเมียนพอแห้งเลยพอดีเลยแหละ
แล้วแต่จะคิด
<laughs> พอดีข่อยสิมาปิ้งจริงเป้งให้ตัวนี้แหละ
ลงมาใหม่รถอะไรลงมาใหม่ฉันสั่งแต่งหน้าลงมาใหม่รถ
มือพี่น้องยังบวมอยู่เนี่ยไก่ได้หมวกมาใหม่พี่น้องถอยหมวกมาใหม่ไข่ถอยมาใหม่หมื่นห้าลมแห้งพี่น้องไอ้มันนี่ ขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจสู่หม้องสู่บ่อนเด้อครับ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจไก่ ขอให้ชีวิตทุกท่านจงพบเจอแต่สิ่งดีๆขอให้ทุกคนที่หวังดีกับไก่ ประสบความสำเร็จนะทั้งในหน้าที่การงาน ขอบคุณหลายๆครับ บ้านไก่เรือนไก่ก็สิสำเร็จแล้วก็ญ้อนอ้ายเพราะอ้าย อ้ายเราทางทางอเมริกาก็ขอให้อ้ายชีวิตอ้ายพบเจอแต่สิ่งดีๆขอให้ชีวิตอ้าย มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง หักลมหน่อยเนาะมื้อนี้
เออ ลมบรรยากาศวันนี้ก็เห็นเรียกเข้าใจอยู่ได้
เออ
มันบ่ฮ้อนเฮ็ดเวียกมันได้เต็มที่เด้
เออ
คือว่านี่โว้ย ผมจะปลื้มบ่ได้เฮ็ดงานบ้านนี่
<laughs>
มันแดดพวก เกี่ยวตัวนี้ ใจร้ายเกี่ยว
เออเออเออ แม่นแหละ คือน้องเพลงได้ใครก็กลัวคนอื่นได้
มีคิวมีคิวต่อวะนะ มีงานต่อวะนะ
มีคิวต่อ
เออ
เออ
เพิ่นสิไปงานต่อพี่น้องแล้วเสร็จจากบ้านไก่ มีคิวแล้ว
เออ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 
สั่ง
บ่ว่างง่ายได้ทางนี่นะ
บ่ว่างง่ายพี่น้องไอ้สั่งเพิ่นมีคิวต่อเหรอ
เออคอยนี่ไปอยู่บ่คอยนี่บ่
การโตมาก ถูกไม่เห็นไปมาได้
สาบมังกรอยู่ที่ มังมังกรก็มีอยู่
เขาทาบันเขาทาหมอไก่เป็นผู้ถ่าย
เออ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 
<laughs> ลงยูทูบทางกำลังเคลียร์งาน
เออ
<laughs> งานลนมืออยู่มาได้ข่าวทาด้วยบันนี้ยูทูบ
เออ
ไปทางไหนก็มีแต่คนถามข่อยอยู่ พระเจ้าว่าสร้างอากาศสิได้เนาะละเอียดประสาท
เออ
โอ้ ขากะเลียดอันเพื่อนที่เจ้านะคะวะ
เพิ่นกำลังคุยงานอยู่พี่น้อง
เออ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 
เสร็จจากบ้านไก่บ่สิไปงานต่อ
กำลัง กำลังคุยงานพี่น้องเอ้ย
ไอ้อยู่ทางใดนะ
อยู่ดงเห็น
อยู่อยู่ดงเห็น
ราคาคุยได้กันเองว่ะ
พู้นแหละทางเซโนพี่น้องเอ้ย ทางไปเซโนพู้นแหละ
เฮ็ดหยังเดียวนี่บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ บ่ได้บ่ได้ซ่อมรถบ่
เรียนดูได้จ้างดูได้ไปทำกันได้
อืม ปูนเพิ่มด้วย ปูนเพิ่มด้วย
เพิ่มได้เพิ่มนะมันบ่เศร้า
ไปแต่เฮิงมาแต่เฮิงแหละ เออขี่รถอันขี่รถฮอนด้าบ่ไป
เฮ็ดงานดีก็มีคนติดต่อไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
งานหล่นมือเขายังบอก
อืม
อืมอืม เพิ่นเริ่มเป็น
ตายรถ ตายรถค่ะ
อิหยังก็ ดาราดังฮอลลีวูดเพิ่น
ตายรถค่ะเอามาออนไปแน่
เดี๋ยวเป็นไอ
กินข้าวกับหยังกินข้าวกับหยัง
มีไฟติดต่อ
เป็นนักไอวิวิศวกรแล้วตัวไหน
แต่ว่ามันแข็งกว่าเก่ามันนั่น
ยาหาผ่าน
เอา ไปเลยก่อนบ่ บ่ไอเห็ดแล้วลงเลย
ปื้มในใจเอาใส่ตำปุ้นสา
ไป เฮ้อรักคุณแขกมาให้กันเห็ดแล้วป่ะ
กันนั่นมาเอากองนี่เด้อ เปลี่ยนกองนั่นก็ได้พอตอนนี้กินตักมาอยู่
บ่ได้บ่ได้
เปลี่ยนมีได้เปลี่ยนมีได้
เป็นได้บ่
มีได้
บ่ได้นั่นแล้วเนาะบาดนี้
มันมี
เห็นพี่น้องกันอยู่บ่เนาะมานำกันนี่เนาะบาดนี้
ของเจ้ามันของแท้ของข่อยของเทียมเห็นได้ค่ะ
บ่
เออ มันมีคือ
ของเจ้านั่นแน่นอนได้ของเจ้านั่นได้
เฮ็ดเข้าไปมันมีซับเลย
หมดแล้วคุณบอย
บ่ละ แขนเด้ เพิ่นตักมาโหลดเพิ่นบ่ชนช่วงใหม่แล้วไป มาลูดทำบ่ไปนะเฮ็ดตัวโปรดอยู่ฮะ ลูกบ่ไปดีเลย
มัน
เออ
ใส่ใส่กันครับ
คอยคือหมักแค่วันแล้วนี่
โอ้ย มาแล้วบ่
โอ้ย แม่ว่าใจไปกรุงเทพโอ้ย มันจะไปแล้วสั่น เป็นแหละ
ลงน้อย
อืม
มาไปแล้วบ่
แต่ว่าเพิ่นนั่นน่ะแล้วเพิ่นมา
ไม่มาแบบไหนเลย
เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว
ลงน้อย
ฮะ
เลยมาแบบไหนเลย
เออปล่อยแล้ว
มาไปแล้วพุ่นลุงพี่เนาะ
อืมเพิ่นล่าแล้วพี่น้อง
บอกอย่านะลุงลำอย่านะ
เขาเจ้าเห็ดหยังลงเฮือนบ่ ใหม่บ่หรือว่าต่อเติม
ฟังไปแล้วเราฟังไป
หลังคา
เออหลังคา
ผาปูนเพิ่นตีปูนใหม่มันแล้ว
นี่
ฮะ
แขนโพดมา
ตีปูนหักให้แค่นี้แล้วบ้านนี่ โอ้ยสร้างนี่จะมาก้อนตีปูนแขนปูนแล้ว สร้าง จะได้ว่าบ่ได้เผาสมองโอ้ยเพิ่นเผาสมองคือนี่เพิ่นลืม
ฮะ
เพิ่นเผาสมองคือนี่เพิ่นลืม
เออ
เพิ่นล้างไข่ลังเพิ่นบ่แม่นเผาสมองล้างไข่ลัง
บ่
อืม
เออ
เพิ่นเปลี่ยนล้างปลาย ล้างไข่ลัง
ล่างได้นะ
เพิ่นล้างเด้บ้านเพิ่นเด้เขาซื้อรถเพิ่นเขาล้าง
เออ
เขาล้างเครื่องอะไร เขาล้างเครื่องอะไรเพิ่นพามาล้างไข่ลัง
ใครซื้อรถนะลูก
อันนี้แต่อันนี้ตะวีนี่
ก็เลยทำปีสัมภาษณ์บ่
ฮะ
ตะวีนั่น
อ๋อคุยรถนะ
พวกรถเออ
เออ
แสนจะได้กว่าแสนหกสมบัติ
รถยัง
คุณได้
เออ
เลยทำปีสัมภาษณ์
ก็เลยทำที่สัมภาษณ์นะพี่น้อง
เอาละฮะของสุดมา เป็นโอเค ลูกแก้วลูกโป่งลูกแก้วโป่งงามอยู่
ผมทำปูนดอกมันจะทำในอื่นทำปูน
ห่างพี่น้องไอ้สั่งมาสมปูน กรรมกรมาถาถาปุ๊กกระเบื้องกันถาฉาบ
เขาปลดตำแหน่งเพิ่น
เปลี่ยนกัน
ผมว่าตำแหน่งเหรอ
ถึงปลดตำแหน่งทันที
ยิบ
ฮะ
มันสลับตำแหน่งไปดิ
บอกเขาปลดตำแหน่งเพิ่น
บอ
ถึงปลดตำแหน่งเหือแตกเหือแตกสั่น
ตำแหน่งเนาะ เออต่างก็เป็นอะไรเป็นกรรมกรมาเนี่ย
เออลงปูนลงปูน้
โอ ย
ดี
อันพิษเมื่อวานนี่นะ อันสามสามแผ่นนะเบิดมือนะ
เออ ก็ปลดตำแหน่ง
รถตำแหน่งพิษเมื่อวานนี่นะ
เออ
ขอหาเดียวนั่น
ว่า
ฮะ
ว่าตำแหน่งเลยบ่เขาจะ
เออขอหาเดียวนะปูบนมือสามแผ่นเขาเลยปลดตำแหน่งเพิ่น
มันกี่ให้อันนั้น ใหญ่มุง
กระโดดขันอยู่บ่ได้ก็ต้องเข้าอนุบาลอีก
ค่า มุงราคาแล้วก็ อันนั้นเห็ดเพื่อนคู่อ่ะ
อยู่เชื่อ
เออ
อยู่อยู่โรงเห็นคุณ
มันไปนะว่าจะมีงานน่ะ
เออ
แห้งมักมันไกลไปอีก
อยู่ไกลอ่ะ
มันไม่ได้ใกล้บ้านน้อย
เจ้าหน่อยนี่งานจะนะ
มันบ่ได้ใกล้บ้าน
ยินบอกอ้อยงานอยู่สวรรค์ที่ยุดไปซะก่อนไปตุนีก่อน
ไปดูเงินก่อน
เออพวกมันว่างเด้
เออ
มันว่าง
เอาลูกสวรรค์ยังไม่ได้เห็นง่ายเนาะ
เพิ่นมีแผนพี่น้อง
ง่ายกว่าก็จะเสียน้ำท่ายเนาะ
ผูกเฮาเบิดแล้วบอก
เออเพิ่นก็ติดต่อเอามีน้องต่อไปอีกแกมันก็มีนะจ๊ะ
บอกพ่อแม่
ฮะ
ผูกเฮาเบิดแล้ว
ครูก็พัฒนาคู่ชี้ข้างอยู่
เอาคุณมีสี่หน่วยเด้อยู่นี่เนาะสามนี่ได้
ตัวนี้เขาแต่งเออ
ตามแล้ว
มาเลย
ท่านบอกอยู่แล้วอยู่แล้ว
มานะแม่หิวปูนให้แล้วเลย
ทางลุงคงผม
ก็จะบอกได้ว่าอันชมปูนเหือแตกเหือแตนมาปั่นทำปูกะโลพร้อมนะ
เออแผ่นบ่
ถ้าบอกโต๊ะตำแหน่งเป็นกรรมกรมันสิเป็นไร
เป็นเรื่องที่เรามีคนสั่งอ่ะ
พ่อแม่
ฮะ
เป็นเรื่อง
ไปปูได้
อ้าวยังไง
หิวไปให้แล้ว โต๊ะตำแหน่งกันแล้วบัดนี้มาให้กันเป็นบ่
สั่งหายเด้อนี่เด้อ
สั่งง่ายแล้ว
สั่งหายเด้อ สุมเจ้าอัญญาเด้อวันนี้ผสมบูรณ์แล้ว
สั่งง่ายเดี๋ยวแบบ
สั่งหายเด้
เปลี่ยนกันเป็นวินนะแม่จะเผื่อ
ไม่ใช่เกี่ยวกับห้อย
ตัวว่านี่เขาได้ที่เขาใช้เปิดกันเป็นวิน
นี่ในห้องเด้ เรื่องอยู่เด้อเด้อ
คอย อันนั้น
อ๋อ แล้วจากนี้สุมเจ้าจะไปโรงเรียนก่อน ป้าสวรรค์ก่อนป้างานสวรรค์ก่อน
แต่ว่าหมอว่ามันว่า พอหมอว่าหมอว่าก็เลยมันบอกว่าเรื่องหนึ่งคือมันว่า
ดงเห็น
เออ
เรื่องมันบ่ว่างเรื่องมันงานดองเรื่องมันเอาเครื่องไปลงงานดองเขาเจ้าเองบอกว่า
ดงดงเห็นเป็นงานเขา
เออ
งานน้องชายเขามี
ไปหาสีแมันบอก
เออมันไปหาเหตุเดี๋ยวเอาตู้ไปลงในเขาคงเขามีนี่นะ
นี่พี่น้องเจ้าอีบ่อยู่บ่ดงเห็นน่ะ
โยมีแล้วมีแล้วอีพอตำรวจแล้ว
คือปวดใช่ไหม
บ่ โย่ที่จะไปดงเห็นอีกแล้วบ้าน
อ้าวกรรมกรนะใช่แล้วกรรมกรนะเอ้าคุณเบิร์ดเลยนี่
ฮะ
กรรมกรนั่น
โอ้ยเป็นกระปอกรรมกรอันหิวปูน
สร้างแล้วอันนี้สร้างแล้วบัญชีอยู่ให้
เป็นกรรมกรหิวปูนให้แต่พวกผู้กะโลได้บ่ได้เกี่ยวกับผู้อันฉาบได้
เป็นทางไหนกระสร้างนะ
จ้างของไอ้เราได้มาเป็นกรรมกรให้กันได้ เอ้ย
โอ้ย
สร้างดอกพานะโสดไปได้สี่ไปก็ได้
ตะปูนี่คือไปตอกลายแท้จะจะได้ตะปูก็บ่มีบาทนี่ แต่ตะปูที่บนตอก
เออ
ฮะ
ตะปูนี่คือตอกลายแท้
เอาคนมันบ่อึดเห็นอะไรจ้ะ
โอ้ย ขอตะปูก่อนเนี่ยมันมุ้ยตะปูต่อ
คนมันบ่อึดบ่อยากเลยได้ต่อไปได้แต่พ่อต่อ
ตอกนำตอกนี่ไปบ้านที่มาตะปูลายก็ได้
เพิ่นมาได้แต่เช้าเลยอันเพิ่นไปกู้กะโลนะเข็นเขาเข่งเข่งมาได้เขาเนี่ยเขาปูห้องมาสั่
เมื่อเฉย
โอ้ยเมื่อเคยแล้วมาเข็นเอาเขาปู
แต่เราเข้าใจคนที่มาปลูกกะโลกผักแน่
บัวแล้ว
มาเค้นเอากับปลูกยันแต่บ่ได้แนวน่ะ เดือนหกผมจะมาเอามันจะเป็นสาม ไปอย่างเรา
น้อย
คันคันเนี่ยแล้วไปชี้กินเท่านั้นแหละ
เจ้าภาพเข้าใจว่าเพิ่นสิมา ซบปูนผ่า
เออเพิ่นมายังมาห้องหาแต่เช้าแท้ว่ะ
ที่เราจะมาซบปูนผ่าลูกน้อง
อืม
เออ
บัดเจ้าภาพรักว่ามันเบิดได้เด้เห็นได้จ้ะสิได้ดิ
อ้าวก็ยังว่าบ่อย่างเราไปชี้กิน
กระทั่งช่วยกระทั่งกงขี่แต่ว่า
บ่ ก็ชี้บอกนี่ว่านี่ถึงยามเราลกมันลกน้ำกัน
นะ
โอ้ย
หลักลบอารมณ์บ่
ไม่ใครบอกว่าให้เอาเมียนให้ คนละครึ่งกันยังดีกว่าแล้วทั้งลกทั้งหาบแล้ว
โอ้บ่ลงว่ะ
ทีมงานอีสานพี่น้อง
บ่ลงบ่ลง
งานอีสานมีงานต่อได้จบจากนี้ไป
คานแล้วเกิดคาน
ค่ะ
ปูนปูน
อ่า
<laughs> ปูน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 แล้วนะ ใส่จะสร้างเจ้านี่
เปิดไลฟ์ก็บ่ได้
เอ้ย
สร้างเจ้านี่บ่ได้อยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวก็ไปหาพี่กรรมกรหมู่ปูกระเบื้องพี่
แล้วก็ดึงเอ็นทางนั้นจะลง
เดี๋ยวก็ดึงเอ็น <laughs>
ยาคะแนน
ตายพอดีเนาะ
เปลี่ยนตำแหน่งนะเดี๋ยวนี้เนี่ย
มืออื่นนี่เช้าแล้ว
เป็นกรรมกรดีกว่าไหมยังสาพี่
มืออื่นนี่เช้าแล้วคะแนน
เป็นกรรมกรบ่
เอ้ย
และเป็นกรรมกรในนี้ได้เป็นหัวหน้าสร้างเป็นนั่นละ
เราสั่งหัวหน้าเอาปูนไหน
เห็นบอกว่าเนี่ยคนต้องใส่เต็มมา
ว่าจะเป็นนั่นสร้างว่าเนี่ย
คนเป็นกรรมกรของไทยว่า
เออ
อ้าวว่ะเแต่คือเต้นขาตายกูว่ะ
เฉพาะมือนี้เปลี่ยนปากหรือเปล่า
มื่อนี้
ตายรถมันประมาณนี้
มื่อมันบ่ยิบ
ฮะ
มื่อนี้เราเปลี่ยนเป็นกรรมกรทันทีเลยผมนี่ มึงว่าเราเห็นหันซ้ายหันขวาแล้วนี่เป็นวิน
อะไรกัน
เราเปลี่ยนกรรมกรทันทีเลยมื่อนี้
เออ
เพิ่นให้เราให้เป็นเพิ่นเป็นหัวหน้าสร้างมานี่
เออ
จะจะเป็นวินเฮ้ย งูมาทั้งพี่ทั้งนั้นมันเบิด งูมาทั้งนั้นมาทั้งนี้มันเบิด
ตายบ่ ตายบ่กูมันบ่
โอ้ยเพิ่นเพิ่นก็เลยคิดบ่ได้นั่นนี่บ่มีมันตายว่าซั่นนั่นนี่นะตายแท้ๆเพิ่นว่า
เปิดเตรียมการตั้งแต่เช้ากู
เออ เพิ่นคิดไว้แล้ว
โอ้ย เมื่อคืนนี่คนขีดเมื่อคืนกูเสียจังได้ดีกูหาทางออกกูแล้ว
<laughs>